ถ้าถามพี่นะ พี่ว่าไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าเลือก BANKKIN XENON รถของพี่นี่คือใช้มาสิบกว่าปีแล้ว เป็นรถที่รักมาก ผล feedback มันออกมาดีมาก เข้ามาค่ะ รับรองพี่ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าใครเข้ามาแล้วจะประทับใจ ลองดูได้เลยค่ะที่ BANKKIN XENON นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่เล็กนะคะ เดินทางมาจากสมุทรปราการนะคะ วันนี้ที่พี่มีปัญหาเรื่องรถของพี่นะคะ รถของพี่นี่คือใช้มาสิบกว่าปีแล้ว เป็นรถที่รักมากนะคะ เพลินว่ารถเราพอใช้นานแล้ว นี่ค่ะ โคมไฟมันเก่า สองข้างมันเก่าแล้วมันเหลือง มันทำให้ขับรถเนี่ยไฟสว่างมันมองไม่เห็น พี่รู้จัก BANKKIN XENON มานานแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำวันไหน แต่มาวันนี้พอได้ทำแล้วเนี่ยทำให้เรามองเห็นชัดเลยหนึ่งเขารับขัดโคมทำให้ไฟเราเนี่ยสองข้างเนี่ยสว่าง คือพอเราขับตอนกลางคืนเนี่ยอัตราการมองเห็นมันลดอัตราอันตราย ไฟมันสว่างมากเลยค่ะ ทำไมพี่ถึงเลือกยี่ห้อ BANKKIN XENON ใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าพี่ดูพี่ search เน็ตดูแล้วดูทาง Facebook แต่โดยปกติแล้วรู้จักรู้จักคือเคยอยู่ตรงนี้แล้วรู้จักเขามานานแล้วตั้งแต่สมัยเขายังเป็นเป็นห้องเล็กๆ แล้วด้วยดูผลงานของเขา ดูผลงานหลาย ๆ อย่าง พี่ดูหลายที่นะของถมพี่ก็ไปดู อันนั้นก็แพงแต่พี่กลัวว่าเป็นร้านที่อยู่ข้างทางแล้วมันจะหายไป แต่นี่เขารับประกันและการันตีว่าเขาถูกกฎหมายหมดทุกอย่าง แล้วเป็นอะไรที่พี่เข้ามาดูปุ๊บโอเค มีรถเข้ามาเยอะแยะมากมาย คือพูดง่ายๆเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือสำหรับพี่มาก เพราะพี่ search search เน็ตดูแล้วก็ดูด้วยตัวเองแล้วก็มาแวะดูด้วยค่ะ ก็เลยประทับใจแล้ววันนี้ประทับใจมากตรงที่ว่าพอทำปุ๊บโอเค อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะรถพี่มันเป็นรถที่ยาวนานเก่า โคมเนี่ยขัดเลยเนี่ยโอ้โหกิ๊บเก๋ไก่สไลเดอร์มากเลยสองข้างเนี่ยประทับใจแล้วไฟสว่างมากค่ะ ถ้าถามพี่นะ พี่ว่าไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าเลือก BANKKIN XENON เพราะพี่มองดูเลยเห็นได้ชัดเลยว่าการเปลี่ยนแปลงของโคมไฟหน้ากับหลังพี่ทำเองพี่รู้ พี่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ BANKKIN XENON นะคะ แต่พี่เป็นผู้เสียเงิน เพราะฉะนั้นถ้าพี่เสียเงินแล้วพี่ก็อยากได้สิ่งที่ดีกับรถพี่ผลเอ่อผล feedback มันออกมาดีมาก เพราะฉะนั้น เข้ามาค่ะ รับรองพี่ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าใครเข้ามาแล้วจะประทับใจ ลองดูได้เลยค่ะที่ BANKKIN XENON นี้ค่ะ